กระเป๋าพร้อมนะคะ ที่จะเดินทาง ไปไทยเนาะ นี่ มีแค่นี้นะคะ ไม่ค่อยได้มีเวลาถ่าย คลิปนะคะจะช่วง คริสต์มาสหรือปีใหม่นะ ก็เลยเนี่ย ถ่ายวันเดินทางกลับไทยเลยนะ เราไปเจอกันที่สนามบินหรือ ที่เรา สะดวกถ่ายเนาะ
สวัสดีค่ะ เข้ามานั่งรอใน สนามบินแล้วนะคะ นั่งรอขึ้นเครื่องค่ะ เลยมาสายการบินไทยค่ะ ทุกวันนี้ตั๋วเครื่องบินแพง แต่ก่อน 400-500 ยูโรก็กลับไทยได้ แต่เดี๋ยวนี้ 1,000 กว่าขึ้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็มานั่งรอ เพื่อขึ้นเครื่องตอนนี้ขึ้นเครื่องเรียบร้อยนะ นั่งในตัวเครื่องแล้วนะคะ มาสายการบิน TG 730 นะ น่าจะจำไม่ผิด <laughs> ถ้าผิดก็พลาดก็ขอโทษขออภัยนะ ไม่ได้ดูข้อมูลก่อนเนาะ เป็นลำกลางๆนะ ไม่ใหญ่ ถ้า TG 720 จะใหญ่ นี่เลยก็ได้ รับประทานอาหารนี่ค่ะ ในเครื่องบินก็จะมีประมาณนี้เนาะ เป็น อาหาร หวานข้าว ทุกอย่างอย่างละนิดหน่อย นะคะ แค่นี้ก็อิ่มแล้วเนาะ ได้ทานเป็น แกงไก่เขียวหวานนะ นี่ก็เป็นอาหารเช้า เครื่องเตรียมจะลงแล้วนะคะ ไวเหมือนโกหก พอตัดต่อเนาะ เลยไม่ได้ ถ่ายคลิป ทุกขั้นตอนนะ ขอโทษขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วย
ถึงประเทศไทยแล้ว
นี่เครื่องลงแล้ว
ลงเครื่องแล้วนะคะแล้วไปเจอกันที่บ้านเนาะ
นะคะ อากาศก็ไม่ร้อนมากนะคะ เพราะ ใกล้จะปีใหม่ ทุกวันนี้ ในสนามบินมีรถไฟ รางบริการส่งเรา นะคะ แต่ก่อนเราได้เดินเยอะ เดี๋ยวนี้ เดินไม่เยอะแล้วนะคะ มีรถรางบริการนี้เห็นไหมคะ อย่างนี้เลย รถไฟ รางนะ นี่ก็ได้ กระเป๋าสัมภาระของเราเตรียม นั่งรถ กลับโคราชบ้านเองแล้ว นี่ค่ะตามถนนหนทาง บรรยากาศดีมากๆเลย วันที่ 31 นะ ก็ รถไม่ติดนะ ถนนว่าง เราไปเจอกันอยู่ ที่บ้านนะ ถึงบ้านก็ณวันที่ 31 นะคะเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็กิน ฉลอง สิ้นปีต้อนรับปีใหม่นิดหน่อยนะ กับพ่อแม่ พี่น้องนะคะในครอบครัวนั่นเองนะ ต่อไปนี้ก็ขอให้ภาพบรรยายนะคะโชคดีมีความสุข ปีใหม่นะทุกคน เราเจอกันคลิปหน้า สวัสดี
ดีดีดีปีใหม่ สวัสดี สวัสดี ปีใหม่สวัสดี ดีสุขใจสวัสดีดี ที่ผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้ว นี้ ไทย ก็ยัง อยู่ กินมีอิ่มบางมือมีอดบางมือก็ยังยิ้มสู้ ถึงมันจะหนักจะหนาจะตื่นลืมตาให้มัน ดี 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 สวัสดี ดี ดี สวัสดี